สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาของ แอล ซี Reno นะครับ ซึ่ง แอล ซี ของ Reno เนี่ยจะมาวันที่ สิบเจ็ด นะครับ นั่นก็คือวันอังคารนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าในตู้เรโนเนี่ยมีใครบ้างนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม เดี๋ยวอันดับแรกผมจะพูดถึงตัวข้างตู้กันก่อนนะครับสำหรับตัวข้างตู้ตัวแรกนะครับ นั่นก็คือ ลีโอนะครับสำหรับ ลีโอเนี่ยในอนาคต Japan กำลังจะได้อาวุธ แอล ดี นะครับ ก็เรียกได้ว่ารออนาคตกันยาวๆเลยนะครับสำหรับผู้พันลีโอของเรานั่นเองนะฮะ อดีตเคยเป็นตัวยืมเพื่อนที่ดีที่สุดตอนนั้นนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับก็คือตัวเจ้าของ แอล ซี นะครับเรโนนะครับสำหรับเรโนเนี่ยในปัจจุบันตอนนี้นะครับเรโนได้ปลดเลเวลเก้าสิบแล้วนะครับ แล้วก็มีตู้ rerun ของอาวุธ แอล ดี เรโนเนี่ยที่ตู้เอนนาคือตัวละครตัวใหม่ของ Japan นะครับที่เพิ่งจะเข้ามาเมื่อไม่ไม่กี่วันก่อนนะครับถ้าเกิดนับในไทม์ไลน์ของเซิร์ฟ Global ของเรานะครับ ก็จะมาในเดือนเมษายนนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวเรโนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง แอล ดี หลักของตู้นี้นะครับ นั่นก็คือเจโรซ่าของเรานั่นเองนะครับสำหรับเจโรซ่าเนี่ยยังมี rerun ในการกดหาอาวุธ แอล ดี เนี่ยที่ตู้กาแลนนะครับ ตอนที่กาแลนได้ปลด burst เขียวนะครับ แล้วก็กาแลนเนี่ยจะได้ปลด burst เขียวในเดือน สิบเอ็ด นะครับ หรือเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีกาแลนเนี่ยแล้วอยากได้กาแลนอยากกดหากาแลนเนี่ยผมแนะนำว่าตู้โรซ่าข้ามข้ามตอนนี้ก่อนได้นะครับ แล้วค่อยไปกดหาตอนที่กาแลนปลด burst เขียวสำหรับคนที่อยากได้กาแลนด้วยนะครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ก็อีกแค่สามเดือนเองนะครับ ทีนี้เราก็มาพูดกันถึงในส่วนของ ความน่ากดกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับความน่ากดเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ สำหรับคนอวยนะครับ ถ้าเกิดคนอวยเนี่ยก็ กดได้เลยนะครับยังไงตัวละครที่เราชอบเนี่ย มันก็จะมีคุณค่าทางจิตใจให้เราอยากเล่นนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีแยกย่อยนะครับถ้าเราอวยนะฮะแต่ว่า ทรัพยากรเราเหลือน้อยเพชรเหลือน้อยตั๋วเหลือน้อยเนี่ยผมก็คงแนะนำให้ข้ามไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครมีโพลอมเนี่ย เราก็สามารถใช้โพลอมแทนได้ยาวๆเลยนะครับเพราะว่าตัวโรซ่าเนี่ยมันก็จะเป็น sup กึ่ง damage นะครับที่ จากที่ผมดู ตัวโรซ่า showcase เนี่ย ก็อาวุธ LD จะทำให้ตัวโรซ่ามี buff กรอบขาวขึ้นมาอีกหนึ่งช่องนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่มีโพลอม LD โพลอมโพลอมอ่านี่ฮะถ้าใครมีน้องโพลอม LD เนี่ยก็ สามารถข้ามเพื่อซับอ่า save ทรัพยากรได้นะครับแล้วค่อยไปกดหาตอนที่ กาแลนปลด burst เขียวถ้าอยากได้กาแลนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ในส่วนของอาวุธ LD Reno เนี่ย ผมมองว่า คนที่ไม่มีแล้วอยากได้เนี่ยไปรอกดพร้อมเอ็นหน้าน่าจะคุ้มกว่านะครับเพราะว่าได้ปลดเลเวลเก้าสิบด้วยแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยตัว ตัวเรโนก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะฮะ ส่วนมากก็จะใช้ตัวอื่นกันมากกว่านะครับ ทีนี้ก็มา พูดถึงในส่วนของคนที่ ทรัพยากรน้อยไม่มีแหล่งฟาร์ม แหล่งฟาร์มหมดแล้ว เพชรน้อยตั๋วน้อยเหมือนผมเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับว่า ข้ามได้ก็ข้ามเลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้อาวุธ burst ของทีดัสเนี่ยก็ รอลุ้นที่ ตู้เซสเซอร์นะครับที่จะเป็นตู้ถัดไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มีข่าวลือนะครับว่า ตู้เซสเซอร์อาจจะไม่มีอาวุธ burst ของทีดัสนะครับมันก็ยังไม่ชัวร์นะครับเพราะว่ายังไม่มี ประกาศจากตัวเกมภายในเกมตรงนี้นะฮะมันเป็นแค่ การพิมพ์ใน Twitter นะครับอันนี้ก็รอดูกันต่อไปนะครับ สำหรับเงื่อนไขด่านลูเฟเนีย ที่จะมาวันอังคารนี้เนี่ย เป็นด่านลูเฟเนียด่านแรกนะครับที่ไม่มีลูกแก้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาตัวไหนลงก็ได้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องเงื่อนไขลูกแก้วเลยจะมีที่กังวลอย่างเดียวก็จะเป็น mechanic ของบอสนะครับที่เวลาเลือดลดถึงจุดที่ตัวบอสกำหนดเนี่ยก็จะมีหมอก อ่ามีหมอกขึ้นมาที่ตัวของบอสนะครับทำให้เวลาเราตี Brave ตีเลือดเนี่ย damage มันจะลดลงนะครับ นะประมาณนั้นนะครับ ก็โดยรวมนะครับ ตู้นี้ความน่ากดก็ค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับคนที่ไม่อวยจริงๆนะครับ แล้วก็ทรัพยากรเหลือน้อย มีตัวอื่นที่ใช้แทนได้ ตู้นี้เนี่ยสามารถข้ามได้แบบสบายๆเลยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะ save ทรัพยากรไปสำหรับกดในยุค burst เขียวนะครับ เพราะว่าในอีกแค่ สอง เดือนมันก็จะเข้ายุค burst เขียวแล้วนะครับ เราก็ต้อง save ทรัพยากรให้มากที่สุดนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็ตอนนี้เริ่มเริ่มข้ามหลายตู้เลยนะครับ เพราะว่าต้องเก็บทรัพยากรเอาไว้ไปไปหาพวกอาวุธ LD ในยุค burst เขียวแทนนะครับสำหรับเพื่อนๆก็ถ้าเกิดยังมีตรงไหนที่สงสัยเกี่ยวกับการกดตู้หรือว่าเกี่ยวกับตัวละครอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆเนี่ยจะมาตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับโดยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชา แอล ซี Reno ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ
แต่ว่าเหมือนรีสอร์ทก็พยายามจะ ผลักออกมาจากเมืองนิดนึง อะไรประมาณนี้แต่